สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดหมูแดดเดียวใส่ขิงค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่ขิงซอยใส่ต้นหอมค่ะเครื่องปรุงก็จะมี ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีแล้วก็ซอสหอยปลายช้อน ผงนัวปลายช้อนน้ำตาลปลายช้อนกระเทียม พริกกระเทียมนะคะพริกข่าตะไคร้กระเทียม ปลายประมาณครึ่งทัพพีแล้วก็จะมี กระเทียมสับนะคะกระเทียมสับก็ประมาณปลายช้อนค่ะเอามาดูเลยค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง เอามาดูค่ะ คุมพันเอาน้ำมัน ใส่กระทะเรียบร้อยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ เอาคุณเล็ดดูให้หน่อยค่ะ ใส่พริก กระเทียมค่ะตะไคร้ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมด้วย กระเทียมสับ เพิ่มลงไปอีกค่ะหอมๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่หมูลงไปค่ะ ปั๊บ ใส่หมูลงไปผัดค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ ขอน้ำนะคะ น้ำมัน ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำมันหอยปลายช้อนค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะน้ำดื่มสะอาด ประมาณ1 ทัพพีค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลปลายช้อน ผงนัวประมาณปลายช้อนค่ะผัดใส่ลงไปค่ะ ปั๊บฝาปิดมาปิดเลยค่ะคุณเล็กค่ะ นี่ค่ะเราจะปิดฝาไว้ก่อน <coughs> ขออภัยค่ะใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ตุ๊กตาเราวันนี้คือขิง พระเอกเราคือขิงค่ะวันนี้ค่ะ มาค่ะคุณเล็กค่ะปิดฝาปุ๊บ นี่ปิดฝาไว้ก่อน อันนี้ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง อันนี้ก็ต้นหอมตัดเป็นท่อน อันนั้นเอาไว้ทีหลัง โอ้ หอมน่ารับประทานค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปเยอะๆอร่อยอร่อยเลิศรสเลยค่ะ โอ้ น่ารับประทานมากเลยค่ะพี่น้องเลยค่ะ เพิ่มขิงลงไปอีกค่ะ แล้วก็ใส่พริก โรยหน้า เสร็จเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ ความอร่อยเลิศ อร่อยมากเลยค่ะ ปึ๊บขอจานเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง สุกไม่ยากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ ต้องทัพพีต้องอยู่ทางนี้ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดขิงค่ะ ผัดขิงใส่หมูแดดเดียวใส่ต้นหอมค่ะปิดไฟเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ นี่ค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องดูค่ะสีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะผัดขิงใส่ต้นหอมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันเดี๋ยวจัดใส่จานนะคะ เสร็จแล้วค่ะผัดขิงค่ะ ผัดหมูแดดเดียวใส่ขิงใส่ต้นหอมแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี แล้วก็ซอสหอยปลายช้อน น้ำตาลปลายช้อนผงนัวปลายช้อน พริกข่าตะไคร้กระเทียมประมาณครึ่งทัพพี นะคะ แล้วก็จะมี กระเทียมสับ ปลายช้อน แซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง น้ำดื่มสะอาดก็ประมาณ1ทัพพีค่ะ ใส่แค่นั้นพอค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ